แม่ครับแม่ครับ แม่เคยชิมขี้หูตัวเองไหมขี้หูตัวเองรสชาติเป็นยังไง สวัสดีค่ะวันนี้แม่เกรซจะมาเปิดช่วงใหม่ ของครอบครัว Family เราก็คือ จะเปิดรายการมนุษย์แม่เม้าส์มอยเรื่องขำๆของมนุษย์ลูกค่ะ ก็เป็นช่วงที่แม่เกรซอาจจะ เล่าเรื่องขำๆของลูกแม่เกรซเองนี่แหละค่ะทั้งพี่นพทั้งน้องเฟรม สองนางเนี่ยเขาจะค่อนข้าง เรียกว่าไงเป็นช่วงกำลังซักถาม ถามอะไรที่มัน แปลกๆเราไม่รู้ว่าลูกคนอื่นเป็นไหมแต่ ลูกแม่เกรซเป็นแน่นอนค่ะ เริ่มด้วยอันนี้ อี พี แรกเลยเนาะเคยชิมขี้หูตัวเองไหมคะใครเคยชิมขี้หูตัวเองบ้าง มีวันหนึ่งน้องนบ ด้วยความที่เขาชอบให้แม่แคะหูให้มากเพราะว่าอาจจะเพลินหรือจั๊กจี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดี พี่นบก็มาถามแม่ว่า แม่ครับแม่ครับ แม่เคยชิมขี้หูตัวเองไหมขี้หูตัวเองรสชาติเป็นยังไง คือแบบฮะ เราสองคนแม่ แม่กับป้าป๋าก็ถามทำหน้างง อยู่ดีมันก็ถามเราเนาะอะไรเงี้ยเลยถามทำไมอะลุงนบ นบเคยชิมขี้หูตัวเองเหรอแม่ไม่เคยชิมหรอก นบบอกนบเคยชิมแม่อยู่ดีเขาก็ทำท่าทางเนาะอยู่ดีแค่แค่แค่ออกมานบก็เอานิ้วแคะแคะเล่นแล้วก็ เอาลองมาชิมดูอะแม่ แล้วก็ตกใจ ฮะชิมขี้หูตัวเองนี่นะแล้วเป็นยังไงอะ แล้วพี่นบก็ อธิบายต่อว่าเออ มันก็ ตอนแรกนบนึกว่ามันจะขมๆนะแม่แต่จริงๆไม่ขมอ่ะ เอาแล้วรสชาติเป็นยังไงลูก เปรี้ยวแม่ เปรี้ยวขี้หูเปรี้ยวอ๋อความรู้ใหม่ของแม่เกิดมาสามสิบกว่าปียังไม่เคยเจอว่าเออรสชาติขี้หูเป็นยังไงเด็กก็ต้องเข้าใจช่างถามเนาะ ถามมาแบบเออ ขี้หูตัวเองรสชาติเป็นยังไง ใครมีลูกขำๆมาฮาแบบนี้หรือถามอะไรแปลกๆแบบนี้ inbox มาถามคุยกันกับแม่ได้นะคะถ้าทางเราจะเมาส์กันได้มัน อันนี้ อี พี แรกเปิดแบบเออ เราก็เก็บข้อมูลของลูกๆเนาะมาแบบเมาส์มอยในภาษาแม่ๆเรื่องขำๆใครชอบเรื่องเล่าเมาเมาส์มอยมอยแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แม่เกดด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังมีอะไรมาเมาส์มอยอีก จะรีบบอกเลยนะคะวันนี้แม่เกดไปก่อนเนาะบ๊ายบายค่ะ